สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TK REVIEW นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็มีเจ้าตัวนี้นะครับนี่ เป็นพัดลมนะครับระบายความร้อนสำหรับสายเล่นเกมนะครับตัวนี้นะครับมาในแบรนด์ของ blackshark นะครับ funcooler 3 นะครับเป็นเวอร์ชัน Lite นะตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ มีอะไรให้บ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับที่จะไม่มีไม่ได้นะครับก็เป็นพัดลมระบายความร้อนอย่างนี้นะครับนี่ พัดลมตัวนี้นะครับดูดีนะดูดีนะตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันนะครับมาดูในส่วนของสายที่เขาแถมมาให้นะครับสายที่เขาให้มานะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับก็เป็นสายหัวปลายข้างนึงนะครับจะเป็น Type A แบบนี้ นี่ครับ Type A แบบปกติเลยและอีกปลายข้างนึงนะครับก็จะเป็นสายแบบ Type C นี่นะครับให้ความยาวมานะครับอยู่ที่ ความยาว1เมตรนะครับของสายตัวนี้นะครับถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนและนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะในส่วนของตัวพัดลมเป็นอย่างไรบ้างตัวนี้นะครับถือว่าเป็นพัดลมนะครับระบายความร้อนให้กับมือถือที่คุ้มค่าคุ้มราคานะครับดูจากวัสดุของก่อนเลย นะครับวัสดุ จากที่ผมจับนะรู้สึกความถึงพรีเมียมของเขา นะครับถ้าเทียบกับพัดลมตัวราคาหลักร้อยกว่าๆนะตัวนี้ถือว่าพรีเมียมกว่าเยอะนะครับแต่ลักษณะของเขานะครับจะเป็นลักษณะแบบหนีบกับโทรศัพท์แบบนี้เลยนะครับแต่ตัวดึงตัวขาอะไรทุกส่วนนะครับต้องบอกว่าพรีเมียมคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน มาดูในเรื่องของสเปคของเจ้าตัวนี้นะครับรองรับไฟขนาดเท่าไหร่นะตัวนี้รองรับไฟที่10วัตต์นะครับขึ้นไป และรอบสูงสุดนะครับของพัดลมตัวนี้นะครับอยู่ที่ 5,100 รอบนะและน้ำหนักเบามากๆนะครับตัวนี้เบาๆเพียงแค่74กรัมเท่านั้นนะครับตัวนี้ถือว่าเบามากๆนะครับในการพกพาเจ้าตัวนี้นะ แต่ว่าการพกพาเนี่ยผมต้องบอกว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของแบบ ในเมื่อมันเป็นตัวหนีบนะครับมันจะต่างกับตัวพัดลมนะครับในส่วนของที่เป็น MagSafe ตัวนั้นเขาจะไม่มีในส่วนของเดือยที่หนีบโทรศัพท์ขึ้นมาแบบนี้ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครใส่กระเป๋านะครับก็ไม่มีปัญหาเพราะว่ามันไม่หนักอะไรนะครับแต่ว่าอาจจะมีในส่วนของตัวหนีบเพิ่มเข้ามาตรงนี้นะครับด้านบนด้านล่างเลย ด้านหลังนะครับเขาก็จะเป็นแบบแผ่นยางนะครับตรงนี้จะเป็นแผ่นทำความเย็นด้านล่างนี้เนาะแล้วก็จะเป็นยางรองรับแบบนี้นะครับ เดี๋ยวใช้งานเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับในส่วนของเวลาเราดึงออกมานี่กับโทรศัพท์ใช่ไหมครับตรงด้านล่างตรงนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ เนี่ยตรงนี้ยางก็ทำมาดีมากๆนะครับที่ไว้สัมผัสกับตัวโทรศัพท์เนี่ยเห็นไหมนี่ครับเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยยางก็ทำมาดีมากเลยนะครับทั้งสองด้านแบบนี้เลยและสปริงนะครับก็ทำออกมาดีเช่นเดียวกัน โอ้โหลื่นๆเลยครับลื่นๆมือเลยนะครับนี่ดึงได้ลื่นๆมือเลย นะครับมาดูด้านข้างกันบ้างนะตรงนี้นะครับลักษณะของด้านข้างเขาจะเป็นแบบนี้ ทำลวดลายออกมาสวยงามเลยนะครับนี่สวยงามเลยด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้ นะครับในด้านหน้านะถัดมาจากพวกนี้แล้วนะครับเรามาดูในส่วนของตัวนี้นะครับปุ่มอะไรตัวนี้เป็นปุ่มสำหรับเปิดปิดเจ้าพัดลมตัวนี้นะครับกรณีที่เราทำการเสียบสายนะครับสายจะอยู่ทางด้านตรงนี้นะครับนี่ ด้านล่างนี้เลยแล้วก็ทำการเสียบสายเข้าไปก็ใช้ปุ่มสวิตช์นี้ในการเปิดปิดเจ้าตัวพัดลมนี้นะครับเดี๋ยวทดสอบเลยนะครับในส่วนของตัวนี้ ว่าเวลาเสียบสายและเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมสายมาก่อนนะ ผมจะใช้สายตัวนี้นะครับ สีฟ้าเลยตัวนี้นะครับ แล้วนะครับในปุ่มตรงนี้ที่ผมบอกนะปุ่มเปิดปิดนะครับเราก็ทำการดันเข้าไปตรงนี้ ขวาที่หนึ่งนะครับเป็นไงครับนี่เปิดแล้วเรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้นะครับต้องบอกเลยนะครับความดีงามของเขาเนี่ยผมเสียบปุ๊บเย็นปั๊บเลยนะความเย็นออกมาจากเจ้าตัวนี้เจ้าตัวแผ่นยาตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้เสียบแป๊บเดียวนะครับไม่ต้องรอนานนะตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ไม่ต้องรอนานนะ และก่อนอื่นนะครับที่จะรอให้มันเย็นนะครับเรามาพูดถึงตัวนี้ข้อดีของความที่มันเป็นตัวที่หนีบโทรศัพท์แบบนี้ใช่ไหมครับ คือมันไม่จำเป็นต้องเป็นโทรศัพท์ที่มีในส่วนของการรองรับ MagSafe เนาะก็สามารถใช้งานได้ตัวนี้สามารถไปหนีบกับตัวโทรศัพท์อะไรก็ได้นะครับนี่ แต่หนีบแท็บเล็ตไม่ได้นะครับมันได้แค่นี้เองนะครับที่ 69 ถึง 85 มิลลิเมตรนะครับนี่ นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในเรื่องของ ดีไซน์ของเจ้าตัวสินค้านะครับภายนอกนะครับในเรื่องของสเปคก็ประมาณนี้ นะครับ แล้วสำหรับคนที่ชอบในส่วนของไฟ RGB เนาะตัวนี้ไม่มีนะครับไม่มีไฟ RGB ก็ข้อดีของเขาคือมันไม่แสบตาเวลาใช้งาน แต่ข้อเสียถ้าเกิดว่าคนใช้นะครับคนชอบใช้ไฟ RGB นะต้องการความสวยของเจ้าตัวพัดลมเนี้ยมันไม่มีให้นะครับมันจะเป็นแบบนี้แต่ต้องบอกว่าตอนนี้โอ้โหเย็นละเย็นละเย็นเลยนะฮะเนี่ยตอนนี้ สังเกตนะครับเห็นไหมเป็นรอยแบบไอ้น้ำขึ้นมาแล้วตัวนี้นะครับให้ความเย็นที่เร็วนะครับและนะครับในส่วนของสายรองรับกระแสไฟเนี่ยอยู่ที่10 วัตต์ถือว่าหาในส่วนของอะแดปเตอร์ง่ายนะครับในยุคปัจจุบันนี้ นะครับเย็นละตอนนี้นะครับ นะครับถือว่าใช้ง่ายดีเดี๋ยวเราไปทดสอบนะครับเอาหนีบกับตัวโทรศัพท์เลยแล้วตัวนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ เวลาใส่เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆลองฟังนะเอาใกล้ๆไมโครโฟนนะครับลองฟังเสียงดู เป็นไงครับพัดลมเขาเสียงดังไหม ผมต้องบอกเลยนะพัดลมเขาเสียงเบามากๆนะครับในการใช้งานพัดลมตัวนี้เดี๋ยวมาลองติดกับตัวโทรศัพท์ดูนะครับว่าเวลาใส่แล้วมันใส่ยากใส่ง่ายแค่ไหนเวลาโทรศัพท์นะครับเราก็จะเอาไอ้ในส่วนของตัวขีดแบบนี้นะครับไว้ทางด้านบน นะครับแล้วดูปุ่ม power ด้วยนะว่าโดนหรือเปล่านะครับแล้วก็ดันแบบนี้นะครับ นี่ครับในส่วนของสายนะครับสายชาร์จจะอยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับในการใช้งานของผมนะ ลักษณะนะครับเขาจะออกมาแบบนี้เราก็สามารถเลื่อนได้เลยนะเอาไปกลางๆเครื่องนิดนึงเลื่อนแบบได้แบบนี้เลย นี่ครับดันให้สุดใกล้ๆกับตัวปุ่ม power เลยลักษณะนะครับก็จะออกมาเป็นรูปแบบนี้เลยเวลาเราติดตัวพัดลมตัวนี้แล้วเนี่ยผมเปิดแป๊บเดียวนะครับจะให้เพื่อนๆดูนะว่าเนี่ยไอ้น้ำขึ้นแล้วต้องบอกว่าตัวนี้เย็นเร็วมากๆแล้ววิธีการใส่การใช้งานของเขานะครับเรามาดูนะผมจะนิยมนะครับจะเอาตัว ด้านไหนขึ้นด้านบนด้านล่างก็ได้นะจะเอาสายนี้ไว้ด้านบนก็ได้นะครับสำหรับคนที่ชอบแบบเอาไว้ด้านบนนะก็สามารถใส่แบบนี้นะครับวิธีการใส่นะครับเราก็แค่เอาโทรศัพท์ด้านหนึ่งเรานะครับดันนะครับดันในส่วนตรงนี้ไปและดึงขาในส่วนของตัวหนีบด้านล่างนี้ปุ๊บ ง่ายมากๆนะครับต้องบอกว่าในส่วนของตัวนี้นะครับมัน ใส่ง่ายนะครับสปริงมันไม่แข็งมากนะครับแต่ว่ามันหลุดไหมมันไม่หลุดนะครับมันแน่นอยู่พอสมควรเลยนะครับสปริงไม่แข็งนะครับในการเลื่อนด้านหลังนะครับถ้าสมมุติว่าเราอาจจะรู้สึกว่ามันจะไม่ตรงใช่ไหมครับเราสามารถเลื่อนได้แบบนี้ เลื่อนได้ให้มันตรงกลางเครื่องเนาะแบบนี้เลย นะครับรูปแบบก็จะออกมาเป็นแบบนี้เวลาเราใส่เข้าเจ้าตัวพัดลมลงไปแล้วแบบนี้เลยนะครับหรือนะครับเวลาใครเล่นนะครับเจ้าพัดลมตัวนี้นะเราจะเล่นอีกด้านหนึ่งแบบนี้ก็ได้นะครับเอากล้องไว้ด้านนี้ นะครับหรือจะสลับอีกด้านหนึ่งก็ได้นะครับแล้วก็เพียงแค่สลับมันแค่นี้เอง นะครับเอาตรงนี้ไปไว้ด้านล่างนะครับ นี่นะครับก็เอาไว้ด้านล่างเรียบร้อยสำหรับคนที่ชอบเอาสายไว้ด้านล่างก็สามารถสลับมุมกันได้แบบนี้เลยเนี่ยครับออกมาเป็นรูปแบบนี้นะเวลาการใช้งานนะครับนี่ นะครับถ้าให้พูดถึงในเรื่องของการจับถือนะครับ ให้ความรู้สึกนะครับไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของการจับถือเลย นะครับในเวลาเราใส่ตัวพัดลมตัวนี้นะครับเวลาบังคับเนี่ย ผมบังคับให้ดู อุ้ย เรียบร้อยนะครับในการใช้งานนะตรงนี้นะครับต้องบอกว่าให้ความรู้สึกนะครับก็คือ ไม่รู้สึกว่ามันจะลำบากหรือว่าติดนิ้วติดอะไรนะ และนะครับในส่วนของตัวนี้นะครับให้ความเย็นกับเราอะไรบ้างนะครับในส่วนของด้านล่างตรงนี้ครับจะให้ความรู้สึกแบบเย็นเลยนะครับเย็นเลยแต่ส่วนด้านบนตรงนี้นะครับเป็นในส่วนของตัว CPU ตัวชิปนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับจะมีความอุ่นนะครับแต่ว่าไม่ร้อนเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับพอใช้เจ้าพัดลมตัวนี้นะครับต้องบอกว่าพัดลมตัวนี้นะครับมีความแรงนะครับอยู่ที่ 5,100 รอบเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าจับเลยนะครับจากที่แต่ก่อนผมไม่เคยใช้เนาะพอมาใช้ตัวนี้นะครับเนี่ยเปรียบเทียบได้เลยนะครับหน้าจอนะครับด้านล่างตรงนี้แถบตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับมันจะมีความเย็นอยู่ นะครับมีความเย็นอยู่และด้านบนตรงนี้นะครับจะมีอุ่นๆอุ่นๆเท่านั้นนะครับแต่ก่อนถ้าเกิดว่าผมใช้งานตรงนี้นะจะร้อนมากๆนะครับร้อนมากๆเลยตรงนี้ ต้องถือบอก ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้พัดลมที่ราคาไม่แพงนะครับผมแนะนำตัวนี้เลยนะ สรุปเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ blackshark funcooler 3 lite ตัวนี้ต้องบอกว่า สำหรับคนที่แบบต้องการพกพาแบบพัดลมเล็กๆสักตัวนะครับไปใช้งานเนี่ยตัวนี้ผมว่าตอบโจทย์นะครับและราคาเขาไม่แพง และนะครับที่สำคัญเขามาในแบรนด์ของ blackshark นะครับการันตีอยู่แล้ว blackshark เขาทำเรื่องเล่นเกม ตัวนี้นะครับทำออกมาได้ดีนะครับในการใช้งานก็ต้องบอกเลยว่าไม่มีปัญหานะครับในการจับถือในการเล่นเกมเนี่ยผมรู้สึกเลยนะครับว่ามันไม่มีแบบให้รู้สึกแบบเล่นเกมลำบากขึ้นนะไม่รู้สึกแบบนั้นเลย นะครับและที่สำคัญตัวนี้ไม่มีไฟ RGB ในการแยงตาเวลาเราเล่นเกมด้วย นะครับตรงนี้นะครับความเย็นเขาทำออกมาเป็นยังไงความเย็นนะครับค่อนข้างรวดเร็วนะครับแค่เสียบสายแป๊บเดียวนะครับก็รู้สึกถึงว่าความเย็นเริ่มมาเยอะแล้วนะครับก็ ถ้าเกิดว่าใครเอาไปใช้งานเนี่ยเสียบแป๊บเดียวก็สามารถใช้งานกับโทรศัพท์ได้เลยจะสังเกตเห็นนะครับตอนนี้เย็น เย็นเลยนะครับแล้วเขามีปุ่มเปิดปิดตรงนี้ด้วยนะถ้าเกิดใครแบบยังไม่อยากดึงสายนะครับเราเปิดปิดตรงนี้ก็ได้ นะครับก็อันนี้คือข่าวประชาสัมพันธ์นะครับของทาง blackshark Thailand นะว่าตอนนี้นะครับเขาเข้ามาทำตลาดในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆที่ทางแบรนด์ blackshark ผลิตออกมาแล้วเนาะก็สามารถไปซื้อหาในส่วนของอุปกรณ์ในการเล่นเกมของทาง blackshark ในส่วนของตัว Shopee แล้วก็ Lazada ที่ตามในลิงก์ไว้ให้นะครับประมาณนี้เลย แล้วก็วันนี้นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับใครที่เป็นสายเล่นเกมนะอยากจะได้พัดลมที่ตัวเล็กสักตัวนึงติดไว้ใช้งานนะครับตัวนี้ใช้งานง่ายๆเลยนะ แล้วก็หวังว่านะครับผมก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมีประโยชน์สำหรับสายที่กำลังมองหาพัดลมตัวเล็กนะครับในใช้ และเราก็หวังว่านะครับคลิปวิดีโอนี้นะจะมีประโยชน์สำหรับคนที่กำลังหาพัดลมตัวเล็กใช้งานง่ายๆแบบนี้นะครับติดมือถือใช้ในการเล่นเกมนะครับสักตัวหนึ่งตัวนี้ผมบอกเลยนะว่า วัสดุของเขาดีมากๆนะครับและเรื่องการทำความเย็นของเขาก็ดีเช่นเดียวกัน นะครับก็วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับว่าเดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าจะเป็นอะไรมารีวิวให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะครับเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ